จะ มา ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงาน Bank Reconcile ในรูปแบบของ Odoo Version นะครับ Odoo Platform นะครับ แนะนำตัวก่อนนิดหนึ่งผมมาจาก CU Solution System นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ Odoo ในด้าน Implement Odoo โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าสนใจบริการติด ติดต่อ ทีมงานได้เลยนะครับ โอเค เบื้องต้นเรามาดูเรื่อง Bank Reconcile นะครับ ใน Bank Reconcile ก็จะมีในรูปแบบของ Bank นะครับ นะครับ Journal เป็นแบงก์สังเกตตอนแบงก์นี้ผมมีเงิน balance อยู่ที่ แปดพัน บาท แบงก์ที่สองผมยังไม่มีเงิน เวลาผม configuration นะครับ เราก็จะมา config ที่ journal แบบนี้ โอเค ผมจะพูดจะสอง part นะครับ ว่า part แบบ reconcile กับไม่ reconcile ทำงานอย่างไร เบื้องต้นนะครับ เราไปดูคอนเซปต์วิธีการ บันทึกบัญชีกันก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกับนักบัญชีนิดหนึ่งนะครับ คนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ก็อาจจะต้องทำงานเข้าใจเรื่องบัญชีไปด้วยครับ ถึงจะทำงานได้อย่างถูกต้องและ มี มีความ smooth ในการทำงาน โอเค เบื้องต้นนะครับ ในคู่บัญชีนะครับ ผมแยกเป็นสอง part part ที่เป็น bill กับ part ที่เป็น invoice นะครับ ผมแยกฝั่งซ้ายตรงนี้เป็น activity นะครับ activity ผมมี bill มี payment และมี bank statement แล้วก็มีระหว่าง reconcile bank statement หมายความว่า input bank statement เข้าไป สังเกตภาพแรกครับ ภาพแรกถ้าเป็น bill นะครับ เราก็ debit expense credit the payable นะครับ account payable ก็ว่าไป ตอน payment เนี่ยเราก็จะล้าง payable ตามหลักการที่เราทราบกันนะล้าง payable ออก แล้วจังหวะนี้นะครับเรายังไม่ลงบัญชีแบงก์ เราจะเรียกว่าแบงก์และ reconcile ก็คือพูดง่ายเหมือนบัญชีพักนะครับ แล้วหลังจากที่เรา key bank statement นะครับ เราก็จะ debit ด้วย bank set suspense ไปก่อน แล้วก็เครดิตด้วยแบงค์ให้เงินออกเลย เดี๋ยวจังหวะนี้เราพอกดแล้ว reconcile ครับ ไอ้เจ้า bank suspense จะถูกล้างออก แล้วก็แทนที่ด้วย bank outstanding แล้วก็ reconcile ภาพเป็นแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมไปผม mark ที่สีแดงก่อนละกัน สีแดงสังเกตภาพแรกนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้จะล้างกันนะคือธรรมชาติมันนะครับ ตอน payment อ่า บัญชีเจ้าหนี้ก็ถูกล้าง แล้วเกิด bank outstanding เพื่อให้เรารู้ว่า อ๋อ เรามีรายการอะไรบ้างต้องเอาต้อง reconcile ถ้าเราลงบัญชีแบงค์ไปเลยเนี่ยจบเลย ไม่ต้อง reconcile อันนี้พอเรา key bank statement เข้าไป มันจะเครดิตในแบงค์ธรรมชาติเขาเลย แล้วก็ลงใน bank suspense ไปก่อนบัญชีพักอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้ครับ เรายังไม่ reconcile พอเราจับ reconcile ปุ๊บ จังหวะ action ที่สี่นะครับ เรา reconcile ปุ๊บ ระบบจะทำการล้างค่าบัญชีนี้ออก แล้วก็เอาบัญชีนี้ครับเข้าไปแทนที่แบบนี้ ครับตามหลักการนะครับ แล้วก็เอา bank reconcile จับชนกันแล้วก็ล้างครับสังเกตภาพนี้ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเราจะเห็นได้เราจะเห็นได้เลยนะครับ จะมี debit expense คงเหลืออยู่ แล้วก็เครดิตด้วยแบงก์ จบเลยนะครับ แต่แค่มันมี activity แตกต่างกัน นะครับ อีก part หนึ่งถ้าเป็น เอ อาร์ ก็จะเป็น part นี้ครับ เป็น receivable และรายได้ เอาง่ายๆนะครับ ผมไม่มองภาษีภาษีนะ ผมมองแบบ basic ก่อน เวลาเกิด payment นะครับ เขาก็จะล้างคู่นี้ครับ ล้างคู่นี้กับคู่นี้ออกไป เหมือนกันครับ เวลาทำ bank statement ระบบก็จะ debit bank ทิ้งไปเลย แล้วก็ลง suspense เมื่อไรถ้าจับ reconcile ระบบก็จะฆ่านี้ทิ้งครับ ฟืบนะครับฆ่าชุดนี้ทิ้งไปเลย ปึ้งแล้วครับ แล้วก็ลากอันนี้เข้าไปแทนที่ฟึบ นะครับ พอลากแทนที่เสร็จเรียบร้อย คู่นี้กับคู่นี้ก็จะล้างกัน อย่างนี้เลย สังเกตครับ สุดท้ายก็จะเหลือเหมือนเดิมครับ เหลือรายได้ แล้วก็เดบิตด้วยแบงค์เข้ามาตามหลักการ logic ของนักบัญชีทั่วไป standard เลยนะครับ อันนี้น่าจะใช้กันทั่วกัน คราวนี้หลักการกลับกันเราก็จะมาดูว่าถ้าคู่บัญชีแบบนี้เสร็จใน Odoo ทำการอย่างไร โอเค ผม let's go มาที่ Odoo ครับ ในการบันทึกบัญชีนะเอ้ยในในการ set up ครับ ขออนุญาตครับ การ set up นะครับ ผมจะเรียกเป็นแบงค์หนึ่งกับแบงค์สองในแบงค์หนึ่งสังเกตนะครับ ผมจะ set up เป็นไทยแบงค์นะครับ เป็นไทยแบงค์หนึ่งไทย มี account code ที่ชื่อว่าแบงค์หนึ่งชื่อว่า account code หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งและตรงนี้สังเกตว่าใน incoming เนี่ยผมเซตเป็น bank outstanding receive outgoing ผมเซตเป็น bank outstanding payment นะครับ เคสเนี้ยถ้าลงสังเกตว่า account ที่อยู่ incoming กับ outgoing ก็รับและจ่ายเนี่ยจะไม่ตรงกับ account ที่อยู่ใน bank account เนี่ยอันนี้ต้อง reconcile จะไม่ง่ายเลย แล้วจะมีบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง suspense นะครับรอ reconcile โอเคนะฮะเคลียร์นะฮะโอเค เบื้องต้นนะครับผมจะเริ่มเดินรายการนะครับเดินรายการ ก่อนจะเดินรายการผมไปที่แบงก์สองอีกสักแบงก์หนึ่งนะกันในแบงก์สองสังเกตว่าผมก็จะมี account ที่แบงก์แบงก์สองไทยแบงก์เหมือนกันนะลง suspense เหมือนกันแต่ incoming และ outgoing ผมเซตบัญชีเดียวกับแบงก์ตรงนี้เลย แบบนี้ไม่ต้อง reconcile พอไม่ต้อง reconcile ปัญหาก็คือตอนเราบันทึกค่าธรรมเนียมค่าฟงค่า fee อะไรก็ว่าไป อันนี้ต้องต้องไม่เดิน entry ต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมสอนเป็น สอง คลิป คลิปนี้ผมจะสอนแบบ reconcile ในคลิปต่อไปก็มาต่อยอดในเรื่องของแบบว่าที่ไม่ reconcile แล้วเดิน manual entry นะครับทำงานอย่างไร เบื้องต้นนะครับ เราไปดูที่แบงค์นี้ครับในแบงค์หนึ่งนี่นะครับสังเกตว่า balance ผมมีเงินอยู่ แปดพัน บาท สังเกตนะครับ ผมมีเงินค้างอยู่ที่ระบบ แปดพัน บาท ผมก็จะทำการจำลอง invoice สักหนึ่งรายการเข้ามาแล้วรอ reconcile จะทำงานยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผม duplicate รายการนี้มาหนึ่งรายการครับ duplicate รายการนี้มาหนึ่งรายการและมียอดประมาณ ร้อยห้าสิบ บาทไอ้ร้อยห้าสิบ quantity ยอดเงิน ห้าสิบ บาท ทั้งหมดยอดเงินก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รวม แวต ก็ แปดพันยี่สิบห้า บาท อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมสังเกตนะครับ ผมก็ confirm สังเกตว่าเคสนี้ก็จะเป็นสังเกตนะครับ คู่บัญชีก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยก็คือเดบิตด้วยลูกหนี้เครดิตด้วยรายได้ ภาษีอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมกด pay แล้วผมก็เลือกแบงค์หนึ่งผมกด payment สังเกตนะครับ พอกด payment เรียบร้อยครับ ตรงนี้จะค่าว่า in payment เพราะ in payment คืออะไร เขาบอกว่ารอ reconcile เพราะว่า payment ได้เคลียร์แล้ว payment ได้เคลียร์แล้วลูกหนี้ได้หายไปแล้ว แต่เงินต้อง reconcile ถึงจะเป็น paid นะครับ สังเกตว่า amount due จะเคลียร์ ผมกดไปที่ payment นะครับ สังเกตว่าคู่บัญชีก็จะเดินแบบนี้ครับ ตามที่ผมพูดเลย เครดิตด้วยตัว receivable ออกไป ล้างนะครับ แล้วก็ debit ด้วย outstanding เห็นไหมฮะ outstanding มาหนึ่งตัว โอเค คราวนี้สังเกตว่าหนึ่ง invoice ที่ผ่านมาเนี่ยครับ สังเกตว่ายอดเงินก็จะเห็นแบบนี้ครับ โอเค เงิน balance อยู่ แปดพัน มีเงินที่จะเข้ารอ in payment นะครับ รอ reconcile อีก แปดพันยี่สิบห้า บาท โอเค คราวนี้ผมสังเกตว่าผมก็เข้ามาดูรายการนี้ว่ามีรายการอะไรบ้าง โอเค คราวนี้จังหวะนี้นะครับ ผมก็สามารถเอารายการมาทำ bank statement ทำ reconcile ได้เลยคำถามมันคือว่าอันนี้เราต้องทำรายวันโดยธรรมชาติมันมันคงไม่มีรายการเดียวมันคงมีหลายรายการนะโอเคผมจะจำลองอีกสักรายการหนึ่งให้ไม่มีรายการ เท่ากันผมก็ขออนุญาต duplicate อีกตัวหนึ่งครับ duplicate ตัวนี้หนึ่งตัว อันนี้ผมเซตไปสักสองร้อย โอเคห้าสิบเหมือนกันแล้วผมก็ confirm อันนี้เป็น customer A เหมือนกันแล้วผมก็ pay นะครับไปที่แบงค์หนึ่งสังเกตนะครับยอดนี้ก็จะเป็น หมื่นเจ็ดพัน สังเกตต่อมาครับในแบงค์นี้จะเป็นเห็นไหมฮะจะมียอดเงินหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทโอเคต่อมาครับสังเกตพอกดไปตรงนี้ครับจะมีรายการสองรายการ เวลาเงินเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาทีละ invoice เราเข้าใจดีบางทีมันอาจจะมัดรวมมาทีเดียวเลยอาจจะมัดรวมเข้ามา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเป็นอาจจะเป็นค่า fee ค่าอะไรก็ว่าไปแต่ผมจะทำให้ดูทำงานยังไงครับหลักการนะครับเข้ามาแค่แค่นี้นะครับสังเกตต่อมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็น in payment อยู่เดี๋ยวผม reconcile เสร็จมันจะขึ้นมา paid อัตโนมัติเลยโอเคไปดูที่ตัว dashboard ตัวแบงค์ผมกด new transaction นะครับผมก็กด new ตรงนี้ import ได้นะครับชุดนี้เรา import ได้แต่แค่วันนี้ผม manual ให้ดูนะครับถ้าเรา import เราก็ import แบบนี้เลยครับกด list view แล้วกด import ปั๊บเข้ามาเลยระบบก็จะวิ่ง auto เลยจาก Excel เข้ามาเลยอัตโนมัตินะครับผม new ธรรมดาครับ ผมขออนุญาตกดเป็น list view ผมกด new แล้วผมก็เลือกเงินเท่านี้บาทแต่ผมเงินมันจะเข้ามาที่ เจ็ดร้อยไม่ขาดยี่สิบห้าบาทแล้วผมก็บอกว่าโอเค ลูกค้าเป็น customer A อะไรก็ว่าไปแล้วก็เงินเข้าอะไรก็ว่าไปเราก็สามารถเขียน label เขียนธรรมดาเลยนี่ผมแค่โน้ตตัวอย่างแบบนี้ครับแล้วลูกค้าเป็นอะไรเราก็ใส่ถ้าลูกค้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร matching ได้ผมทุกอย่างผมไม่รู้ลูกค้าอะไรแล้วกันกด close โอเคต่อมาสังเกตนะครับตรงนี้มันจะเขียนว่าถูกกับเช็คแล้วก็ใส่แล้วผมติ๊กไปที่ตรงนี้ครับเงินตรงนี้ปึ้งนะครับสังเกตว่า อ่าบัญชี outstanding จะมาลอยตรงนี้ให้ auto เลยผมก็ติ๊กล้างกับบัญชีนี้ชนกับบัญชีนี้สังเกตว่ายอดเงินเนี่ยตรงนี้มันมี แปดพันยี่สิบห้า บาทแต่ดันเงินผมมาที่ balance อยู่ที่ แปดพัน บาทผมจะตัด ยี่สิบห้า บาทเป็นค่าธรรมเนียมทำไงครับผมติ๊ก manual นะครับผมก็ใส่ตรงนี้ไปยี่สิบห้าบาทให้เต็มจำนวนตามยอดบิลที่มันเขียนว่า แปดพันยี่สิบห้า นะครับผมใส่ ยี่สิบห้าเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยสังเกตไหมครับอีกห้าบาทไอ้ยี่สิบห้าบาทจะมา balance ที่เดบิต auto เลยเราก็สามารถติ๊กนะครับตรงนี้เราสามารถสร้างตัว reconciliation model ได้อีกรอบหนึ่งแต่ผมยังไม่สร้างนะครับเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปตรงนี้ผมก็จะทำ manual ค่า fee นี้ครับผมใส่ค่า fee fee เข้าไป bank fee ยี่สิบห้าบาทผมกดเรียบร้อยผมกด save validate เรียบร้อยนะครับผมอัปโหลด bank statement ก็ไปเก็บปึ้ง save ปึ๊บเรียบร้อย ว้าวดูตัวต่อมาครับเห็นไหมครับเงินจะ balance เข้ามาเลยครับตามนี้ครับผมกดดู statement ผมจะเห็นว่าโอเคเงินมันเข้ามาแบบนี้อัตโนมัติเลยนะครับโอเคเคสต่อมาก็คือเราไปดูตรงนี้ครับเราไปดูที่ Journal Entry นิดหนึ่งครับใน Journal Entry เนี่ยสังเกตนะครับผมกรุ๊ปนะครับตัวนี้นะครับ Journal สังเกต Journal ที่นี่จะมีหกบาทหกรายการรายการที่หกเนี่ยครับที่เราเข้ามา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับสังเกต Journal นี้ที่เข้ามาสังเกตไหมครับ ระบบก็จะวิ่งเข้าแบงก์แบบนี้นะครับหนึ่งตัวคราวนี้ในตอน Reconcile ยอดนี้ครับ ในแบงก์ Reconcile จะสังเกตว่าถ้าขึ้นด้วยตัว P เนี่ยคือ Payment ถ้าขึ้นด้วยตรงนี้คือ Bank Reconcile ไม่ขึ้นด้วยตัว P ยอดเงินก็คือรายการนี้ครับสังเกตนะครับศูนย์ สอง ตรงนี้ ระบบก็จะมาทำการเดบิตด้วยเงินเข้าจำนวนเท่านี้บาทแล้วก็ bank outstanding เคลียร์ออกตรงนี้เคลียร์ออกตรงนี้แล้วสุดท้ายก็เกิด bank fee ที่ยี่สิบห้าบาท อัตโนมัติเลยแบบนี้ครับ สังเกตว่าตัวต่อมาเราก็เข้าไปที่ payment นะครับ สังเกต payment ก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยว่าเราโอเคเรา reconcile แล้ว เงินเข้าเวลาเราดูใน trial balance เราก็เห็นว่าเงินเข้าเราประมาณเท่านี้บาทนะครับ มี bank fee อยู่ประมาณ ห้าสิบ บาท แต่ bank fee มีอะไรบ้างครับผมกด view journal item เราก็จะเห็นว่ามี สอง รายการ bank fee ชุดแรกชุดที่แปดพัน บาท กับ bank fee ที่ชุดนี้ ยี่สิบห้า บาทนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือหลักการ Bank Reconcile นะครับ ดังนั้นในการ Reconcile นะครับ เราจะใส่ Account Code อะไรก็ได้เข้าไป ค่าใช้จ่ายอะไรก็ได้เข้าไป เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอน detail ในการสร้าง Reconcile Model แล้วก็ทำการแบบเซตแบบ Automate ให้ในให้ในรูปแบบในวิดีโอต่อๆไปแล้วกันนะครับ เบื้องต้นวิดีโอนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าวิธีการเซต Bank Reconcile เนี่ยกับแบงก์เนี่ยเราสามารถทำงานได้โดยโดยระบบ Odoo ทั้งเต็มคอเต็มรูปแบบเลยครับ แต่ขออย่างเดียวครับว่าเราต้องเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างบัญชี และก็รูปแบบในการตั้งค่าชุด Account Code ทั้ง Account Code ที่เป็น Suspense และก็ Incoming และ Outgoing นะครับ ถ้าทุกอย่างเราเข้าใจเราเซตได้ จะใช้ Odoo แบบมีความสุขมากๆนะครับ โอเค งั้นขอบคุณมากครับ อย่าลืมด้วยนะครับ see you see you นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ see you เลยครับ แน่นอนเลยครับ see you ขอบคุณครับ